ค่ะ ตอนนี้รักอยู่ที่โครงการบ้านฟ้าเคียงดาว 7 อุทัยนะคะ บ้านฟ้าเคียงดาว 7 อุทัยอยู่ในโรจนะอยู่ระหว่างโรจนะ 2 และ 3 ค่ะ แล้วก็อยู่เนี่ยค่ะอยู่หลังโรงงานอิชิตันนะคะ ตรงนี้จะเป็นโรงงานที่อยู่ในอุตสาหกรรมโรจนะนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโครงการของเรานะคะ ที่นี่มีทั้งหมด 81 ยูนิตด้วยกันนะคะ ตอนนี้ข้างหน้านะคะเราทำไปทั้งหมด 8 ยูนิตค่ะนะคะ 8 ยูนิตนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่ 5 ยูนิตค่ะนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าสนใจก็เข้ามาแวะชมได้นะคะ วันนี้รักจะพามาดูบ้านแฝดค่ะ บ้านแฝด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ พื้นที่ 37 ตารางวาค่ะนะคะ ก็จะมาดูเกี่ยวกับงานก่อสร้างนะคะ ที่นี่เราใช้อิฐแดงค่ะนะคะ เนี่ยค่ะใช้อิฐมอญแดงนะคะ ก่อสร้างนะคะ ก่อแล้วก็ ใส่ปูนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะฉาบค่ะนะคะ ปูนที่เราใช้ก็เป็นปูนของเครือซีเมนต์ไทยนะคะ SCG เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็น ปูนที่เราใช้นะคะของ SCG นะคะ ส่วนปูนผสมเสร็จเนี่ยค่ะ ก็จะใช้ เครือของเครือซีเมนต์ไทยเหมือนกันนะคะค่ะ อันนี้ก็คือเป็น ตัวบ้านนะคะที่เรากำลังก่อสร้างนะคะ อันนี้เป็นบ้านแฝดนะคะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ ตอนนี้กำลังก่อสร้างเป็นอะไรคะ อันนี้ห้องน้ำเหรอคะ อ๋อห้องน้ำนะคะ แล้วนี่เป็นห้องนอนนะคะ อ๋อค่ะ แล้วก็ตรงนี้อีก นะคะ ทั้งหมด 3 ห้องนอนด้วยกันค่ะนะคะ ค่ะ ส่วนกระเบื้องมุงหลังคาที่เราใช้ก็เป็นของ SCG นะคะ ค่ะ เป็น ตระกูลประกายตะวันทั้งหลายค่ะ ประกายทอง ประกายแสด ประกายตะวันนะคะ แล้วก็ประกายทองอะไรพวกนี้ค่ะนะคะ ก็คือสีก็จะกลมกลืนกันทั้งโครงการนะคะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวรักจะพามาชมเกี่ยวกับโครงสร้างบ้านนะคะ ที่นี่นะคะเราก็ใช้เสาเข็มนะคะI 22นะคะ ลึก 12 เมตรนะคะ ตอกลงไปในดินค่ะนะคะ ก็คือตอกลงไป ในลักษณะที่เขาเรียกว่าจุดโบเขานะคะ ก็คือตอกไม่ลงแล้วนะคะ อันนี้เป็น I 22 12 เมตรนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำตัวโครงสร้างนะคะ ตรงนี้ค่ะ เป็นโครงสร้างด้านล่าง